ต่อครับผม อยู่ทางนั้น ปลาบ่ทันจูด ย่างมาเบิ่งปลานี่เบิ่งดู เพื่อที่ได้จักดอกสองดอกเติมกัน <coughs> อ้าวเจอแล้วครับผม ดอกนี้กลางแจงเลย ดอกกระเจียว ดอกกำลังงามครับ ไปต่อ คุณนะดอกหนึ่ง เห็นแตะไกลเลยครับ นี่ดอกหนึ่ง มีแต่ดอกสีขาวดอกสีขาวนี่เราหอม เห็นดอกไม้ขาวๆโมเมนดอกกระเจียวดิ นี่ดอกขาวๆแนมที่แรกคือว่าดอกกระเจียวโมเมน ไม่นี่บ่ตายเลยครับ หอนยามฝนฟื้นขึ้นเสียเพิ่งเก่า ถ้าเบิ่งยามฝนเดี๋ยวผมจะกลับบ้านมายามฝนอีก เขียว ต้นไม้บ่ตายดิ อยู่ทั้งนี้คล้ายๆภูเขาครับเป็นโน่น นี่อีกดอกหนึ่งครับ เป็นโน่นข้างล่างจะเป็น พื้นเรียบ นี่อีกดอกหนึ่งครับกำลังงามเลยดอกนี้ กำลังงามเลย ไปครับ โอ้โหสียางมาทั้งเขาจูดไปกับใครเนาะ ยางมาก่อน ต้นไม้นี่ มันบ่ใหญ่จักเทื่อ ผมเห็นมาอยู่ผมอยู่นี่ สิบกว่าปีแล้วมันบ่ใหญ่ไปกว่านี้เด้ เป็นหยังบุคือบ่ใหญ่ มันก็รุ่นนี้แหละซ้ำนี้แหละ ถ้ามันขึ้นเขาสิแนมเห็นไง เพราะเพิ่นจูดป่า <coughs> ขี้กระปอม ก็หู้เสย ขี้กระปอมนี่ รู้สึกว่าสิ หายากนะครับ แต่ยัง สองสามมือมานี่บ่ทันเห็นขี้กระปอมจักตัวอยู่ ใครสูญพันธุ์คือเขาว่า คนกินหลายโพด แล้วก็ข้อเขียวก็บ่เห็น ความกา หายากบ้านนี่ แต่บ้านผมอยู่สุรินทร์หลายโพดกับปอมกา อุดรก็หลายครับ น้ำต้นขามใหญ่ๆนี่โอ้ย มีแต่โตซ้ำกับแก่ ไป กลับครับ หกดอก โอ้สำนี้แล้ว คุ้มแล้ว ซุปใส่ปลาทู ตัวหนึ่ง กินมันเฮี้ยน แซ่บ หอมดอกกระเจียว บ่เห็นดอก ครับผมกลับ สำนีกับพ่อนะครับ หกดอก มือก้อนได้สองดอกหนึ่งตัวไป สุกใส่ปลาทูใส่ผักติ้ว หอมหลายเสียบหอม เอาคลิปนี้ไว้สำนี้ครับผม อิสระ channel พาเดินดง คลิปนี้สวัสดีครับ เนี่ยตั้งนี้มันเป็นภูเขาดิ ย่างลงไปตาราง